สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับสวัสดีแม่ FC นะครับทุกท่านนะครับวันนี้กวนกู้มา พาแม่ๆมาดูนะครับ ป่าอ้อยนะครับผมที่ คุณแม่ได้ส่งคะแนนนะครับ ของคุณแม่ หลายๆท่านนะครับผมนะครับวันนี้เราก็ได้มาเติม ป่าอ้อยนะครับผมเดี๋ยวกวนกู้จะให้ดูนะครับ นี่นะครับคุณแม่จ๋านะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับผมนะครับเนื้อที่ประมาณ1งานนี่นะครับประมาณนี้ อ้อยกำลังขึ้นลำนะครับ ก็พอ นี่ครับกำลังสวยนะครับ นี่ก็ จ่ายคะแนนไปแล้วนะครับนี่ 2,500 นะครับ 2,500 คะแนนนะครับผมซึ่งก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะครับ นี่นะครับผม ก็ได้คะแนนมาจาก คุณแม่อุปถัมภ์นะครับ 4-5 ท่านนะครับผมเนาะ เดี๋ยวฟันก็จะลงรายละเอียดไปในคลิปนะครับนี่ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะครับที่เติม ความหวานนะครับให้กับน้องรุ่งเรืองนะครับกับคุณยายเราก็จะได้มี วัตถุดิบนะครับที่จะได้ไปต่อทุนนะครับ ต่อทุนให้มีคะแนนต่อไปนะครับผม นะครับ เนื้อที่ประมาณ1งานนะครับ1งานนะครับ ถ้าเขาขายปกติก็ น่าจะไม่ได้ครับนี่ถ้าขึ้นลำเต็มนะครับ อ้อยสวยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับคุณแม่ อุปถัมภ์นะครับ คุณแม่ นานานะครับคุณแม่แจ็คกี้นะครับคุณแม่ อิงออนนะครับ ผม คุณแม่เล็กนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวควานโก้จะลงรายละเอียดให้นะครับ คุณแม่อุปถัมภ์ ทุกท่านเลยนะครับผมได้ร่วมกัน เติมความหวานนะครับให้กับครอบครัวรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบขอบพระคุณครับ ครับผมนะครับหลังจากเราไปที่ป่าอ้อยมานะครับผมนี้เราก็กลับมา ที่บ้านทุ่งรุ่งเรืองของเรานะครับผมนะครับนี่มาที่ไรก็ ว้าเหวทุกทีครับผม นะครับ เพราะว่ายังโล่งอยู่นะครับผมวันนี้เราก็มา ตัดหญ้านะครับนะตัดหญ้าด้วยนะครับผมให้น้องรุ่งเรืองนะครับหญ้าที่เรา ปลูกเอาไว้นะครับตอนนี้ก็ พอได้กินบ้างแล้วนะครับสำหรับหญ้านะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นทุ่งข้าวนะครับนะเป็นทุ่งข้าวเด้อคุณแม่จ๋าตอนนี้ นะครับ ทุ่งข้าวของ รุ่งเรืองนะครับ ที่8 ไร่ของเรา นะครับ ตอนนี้ก็ รอ เม็ดผลนะครับที่จะได้นะครับผมตอนนี้เราก็แซม เกือบจะได้เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เรามาตัดหญ้านะครับแล้วไปดูอ้อยด้วยแล้วก็ ให้แม่ๆได้เห็น ป่าอ้อยนะครับ ที่คะแนนคุณแม่อุปถัมภ์นะครับที่ได้เติมเข้ามาให้แต่ละเดือนนะครับผมนะ เดี๋ยวควานก็จะเช็คยอดทั้งหมดนะครับ ลงไปในคลิปนะครับให้แม่ๆได้เห็นนะครับผม เอาไปทำอะไรบ้างนะครับ นี่ก็หญ้าที่ ปลูกเอาไว้ นะครับในบริเวณนะครับ อันนี้ตัดไปหนึ่งรอบแล้วนะครับคุณแม่ ตัดหนึ่งรอบแล้ว อันนี้รอบที่สองกำลังขึ้นนะครับเขาบอกว่ารอบแรกนี่ ให้รีบตัดนะครับเพื่อจะได้แตก หน่อขึ้นมาอีกนะครับจากหนึ่งก็จะเป็น3เป็น4นะครับผม นี่เลยนี่ก็คือบริเวณนะครับ ทำเล ดีมากนะครับแต่ว่า ก็ยังว่าเนาะ <laughs> นี่ครับผม ครับผมยังไงก็ ขอกราบ ขอความเมตตานะครับจากแม่ๆทุกท่านเลยนะครับพอที่จะมีกำลังนะครับ เอาที่ท่าน สบายใจนะครับผมคือไม่มี กำหนดนะครับเอาที่ท่านอยากจะช่วยก็แล้วกันนะครับนะพ่อควานก็จะพูดแบบตรงๆอย่างนี้แหละนะครับถ้าอยากให้น้องช้างมีบ้านอยู่มีร่ม ก็ ช่วยเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวพ่อควานก็จะเล่าให้ฟังอีกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ถ้าทำได้สำเร็จก็จะเป็นอะไรที่ ภาคภูมิใจนะครับในชีวิตนะครับของควานโก้นะครับของเด็กชายโก้นะครับ ที่ว่า จากอะไรนะจาก ไม่มีอะไรเลยนะครับก็สามารถ มีแม่ๆเข้ามาช่วยนะครับให้ทำให้สำเร็จได้เหมือนเขานะครับ แต่ถ้าทำไม่สำเร็จก็ ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะครับ ก็ฝากคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผม ที่รักรุ่งเรืองครอบครัวรุ่งเรืองก็ เมตตาได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาหญ้าขึ้นรถก่อนนะครับเดี๋ยวน้องจะรอ นะครับ